บรรยากาศนะครับโยม
พวกเราทั้งหลายทุกท่านโอ้ยเป็นเป็นเรื่องเนาะ
โยมเจ๊น้อยโปรยท่านโปรยท่าน เรามาโอ้ยเรามาโปรยเหรียญเว้ยเราโปรยแบ่งเลยวะ โอ้
ถ้ายังก็ฮักกันนะครับสิ่งต่างๆก็
คนมาโปรยเหรียญครับคนโปรยแบ่งครับ
ไปด้วยดีนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงรากเหง้าของเราก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นครอบครัวกัน อย่ามาจากสิ่งภายนอกออกมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกเป็นเต้า สิ่งใดก็ช่างที่เรามีความสมัครสมานสามัคคีกัน
บรรยากาศครับผม
สิ่งนั้นก็จะนำมาซึ่งความสุขนะครับเมื่อเรามีความสุขแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสันตินะครับไม่ว่ากันแต่ความสุขของเราก็ต้องไม่รบกวน ความสุขของคนอื่นเช่นกันนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับโอ้ยอนุโมทนาด้วยกับทุกๆท่านครับ ขยับเรื่อยๆนะครับเดินเรื่อยๆสามรอบแล้วก็ขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับ เมื่อกี้เก้าอี้ไว้กับ ตอนนี้ได้ขยับอีกรอบ กัน นะครับล้วนแล้วแต่มีจิตใจ อย่างเดียวกันก็คือสิมาถวายกฐินนำกันนี่ละมื้อนี้ บ่ได้มีจิตใจอย่างอื่นนะครับ เอาครับ ผู้ใดมองนั่งแล้วก็นั่งลงเด้อ ครับผู้บ่ท่านใดก็ขยับมา ขยับมาเรื่อยๆนั่งนำกันพี่น้องครับ เอาเปิดทางไว้จักน้อยครับ เอา เอาเอาไว้นำเจ้าของถืออันใดมากเอาไว้นำเจ้าของซะก่อน นะครับเอายับมาพี่น้องเอา เอามาครับ
แบบลื่นนะคะ
เอาบัดนี้กองเงาเงียบหลับพี่น้องเฮาสิได้ยินน้ำกันละมัน ครับ อ่ะสวัสดีครับ เอายับเข้ามาพี่น้อง บัดนี้เอาผ้าไตรเด้อ ไตรกฐินบาท เออเอาขึ้นมาซะก่อนครับ เพราะว่ากฐินนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผ้า นะครับ มันมีไตรเอกนะครับไตรร่องครับเช็คเมืองน้ำแน่ตรปัดบาทครับสิ่งที่เป็นองค์กฐิน เรียกได้ว่าผ่าซีเล็กสามนำดึง นะครับที่ขาดบ่ได้สำคัญสุดนะครับ เอาบัดนี้พี่น้องเต็มศาลาแล้ว ครับเอา เอาเก้าอี้มาทางหน้าศาลาอีกน้ำเด้อจังสิพ่อพี่น้องบ่ท่านได้นั่งนี่ ครับ
อาจารย์เจ้าย่างไปบอก
เอายับมาอีกทั้งพี่ให้จังไดยับขึ้นมาอีกโอ้
ย่างเขาไปหา
ท่านนายก ครับ
พอสีล่ำแล้วบ่ได้ยิน
เอายับเข้ามาพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อครับ
มันบ่ต้องบอกต่อก็ได้บอกคนทำท่าเดี๋ยวเอาเวลาเดี๋ยว
ครับ